ขอบคุณมากครับ
กราบเรียนพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยอิมพีเรียนทั่วประเทศและทั่วโลกที่เคารพครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะกราบเรียนข่าวดีโอ้โหนานมากเลย รอข่าวดีนานมากเลยแต่ยังไงก็ตามก็ยังเป็นข่าวดีครับ ตำรวจเขาจับกปปส.1 คนไปขังที่ปทุมแล้วครับชื่อ สนธิยานชื่นฤทัยในธรรมเอาละไม่เป็นไร นะไปแล้ว1 คนนะครับตอนนี้มีสิทธิ์ในการควบคุมตัวอย่างน้อยก็30 วันนะครับ คราวนี้ก็ต้องบอกตำรวจนะฮะบอกเฉลิมนะฮะเมื่อไรจะจับสุเทพเทือกสุบรรณไปที่คลองหนึ่งบ้าง นะแล้วผมต้องบอกตำรวจนะครับแล้วบอกสรส.ให้เตรียมตัวไว้ มีความเป็นไปได้ที่ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณ มันจะชวนคนของมันไปถล่มนะที่คลองหนึ่งไม่ต้องกลัวฮะ ถ้ามันมาก็เตรียมต้อนรับมันให้ดีๆกวาดมันทั้งหมดแล้วไปจับขังเอาไว้ที่คลองหนึ่งเลยกวาดมันเข้าไปในขังอยู่ในคลองหนึ่งอย่าไปกลัวมันนะ อย่าไปกลัวมัน นะครับอย่าไปกลัวมันเพราะฉะนั้นแถบๆนั้นเนี่ยหาสปอตไลท์ตัวใหญ่ๆไว้เยอะๆถ้ามันมากลางคืนก็เอาสปอตไลท์ฉายไว้ดูซิว่าจะมีอาวุธอะไรหรือเปล่า กฎหมายเนี่ยเขาเขียนไว้นะครับผมก็ถามตำรวจหลายคนแล้วกฎหมายเขาเขียนไว้ว่า ถ้าคนร้ายเนี่ยลั่นกระสุนหมายยิงหรือหมายฆ่าตำรวจเนี่ยตำรวจมีสิทธิ์ต่อสู้ป้องกันตัวสมควรแก่เหตุได้นะครับอย่าไปกลัวมันนะ ดีแล้วจับไปคนที่หนึ่งดีแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องมีคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ถัดมา ผมประจานนะผมอยากให้ทุกๆคนมาดูโดยเฉพาะยิ่งอนันต์ปัญญารชุนดูหน่อยไม่ทราบว่าภาพจะจับได้ชัดเจนหรือเปล่านะครับผมให้ท่านดูก่อนผมอ่านก่อนแล้วกันนะครับในวันนี้เนี่ยไอ้กาดของคปท.มันวางตัวนี่เป็นเจ้าของประเทศเป็นโจรปล้นนะฮะ ตรวจเข้มตรวจเข้มที่ประตูเข้าออกของกระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานในสังกัดรวมทั้งหมด8กรมนะฮะ8กรมเลย และกาดเนี่ยบังคับตรวจค้น ข้าราชการนะฮะไม่ให้เอาเอกสารทุกชนิดออกไปเลย และถ้าหากมีการตรวจค้นรถของข้าราชการด้วยนะฮะหากว่าพบกล่องเอกสารสำคัญเนี่ยกาดมันก็จะยึดไปนะฮะสร้างความขุ่นเคืองให้ข้าราชการจนต้องโวยวายและมีการขู่นะครับว่าถ้าข้าราชการไม่อยากเดือดร้อนอยู่เฉยๆดูสิครับอยู่เฉยๆและนี่ท่านเห็นไหมฮะข้าราชการก็เลยบอกว่าประเทศนี้มีโจรมาปกครองประเทศแล้วเหรอ เพราะฉะนั้นสรส.ครับ อนันต์ปัญญารชุนครับโปรดดูหน่อยนะครับที่ คุณอยากให้ไปเจรจากับสุเทพนะฮะเห็นไหมฮะดูนะฮะ ดูซะก่อนว่าทำอย่างนี้ได้ไหมไอ้นี่มันเป็นโจรปล้นประเทศชัดๆเลย ประการที่สองที่ผมอยากจะกราบเรียนนะฮะคืออนันต์ปัญญารชุน ผมต้องกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าถ้าท่านจริงใจเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณ คืออนันต์เขามาบอกว่าเศรษฐกิจประเทศนี่จะย่ำแย่ นะครับถ้าปล่อยอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆถ้าจริงใจนี่ผมจะขอบคุณนะฮะ แต่ผมบอกอนันต์ปัญญารชุนนะว่าประเทศเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเจริญรุ่งเรืองได้ก็ต่อเมื่อประเทศไทยต้องเป็นระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงครับ เป็นระบอบฟาสซิสต์นี่ไม่มีวันเจริญฮะไปดูสิครับระบอบฟาสซิสต์เนี่ยมุสโสลินีเนี่ยเป็นตัวอย่างฮิตเลอร์ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งรัสเซียในสมัยที่เป็นคอมมิวนิสต์นี่ก็เป็นระบอบเผด็จการทรราชก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะเศรษฐกิจพินาศหมดเพราะฉะนั้นอนันต์ปัญญารชุนครับถ้าคุณจริงใจในการที่จะให้เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ย พุ่งไปข้างหน้านะฮะหรือว่าเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วเนี่ยอนันต์ปัญญารชุนครับช่วยกรุณาไปบอกสุเทพเทือกสุบรรณให้กลับบ้านได้แล้วครับ พอสุเทพเทือกสุบรรณกลับบ้านเนี่ยเศรษฐกิจมันพุ่งทะยานเลยนะครับ แล้วก็นักลงทุนขนาดใหญ่ก็จะกลับมาลงทุนทั้งหมดในวันนี้เนี่ยที่นักลงทุนขนาดใหญ่ทั้งหลายนี่ที่เขาถอนการลงทุนออกจากประเทศไทยเพราะเขาไม่มั่นใจในสุเทพเทือกสุบรรณนะฮะ เขาไม่ได้ไม่มั่นใจในนายกยิ่งลักษณ์นะครับเขาไม่ได้ไม่มั่นใจในประเทศไทยนะฮะ ที่นักลงทุนเขาถอนตัวออกไปที่นักท่องเที่ยวไม่มาเที่ยวประเทศไทยเพราะมันมีไอ้กบฏชั่วสุเทพเทือกสุบรรณอยู่ครับอนันต์ปัญญารชุน ข้อต่อมาเนี่ยผมต้องกราบเรียนอนันต์ปัญญารชุนด้วยความเคารพนะครับว่า คุณไปจัดสถานภาพของสุเทพเทือกสุบรรณเท่ากับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้อย่างไร เพราะสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยมันเป็นกบฏครับเพราะมันต้องการรัฐาธิปัตย์ในมือของมันแล้วมันต้องการที่จะตั้งรัฐบาลประชาชนมันต้องการที่จะตั้งรัฐสภาประชาชนโดยไม่ถูกต้องชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญมันต้องการที่จะฉีกรัฐธรรมนูญตั้งรัฐบาลประชาชนมันเป็นกบฏแล้วคุณไปจัดสถานภาพของสุเทพเทือกสุบรรณเท่ากับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ได้อย่างไรอนันต์ปัญญารชุน ผมจึงต้องบอกอนันต์ปัญญารชุนนะจริงๆเนี่ยหลายคนเนี่ยนะให้คะแนนอนันต์ปัญญารชุนผมก็ว่าคุณก็มีคุณงามความดีพอสมควรนะไม่ใช่ไม่มีนะแต่คุณจงตระหนักนะฮะอนันต์ปัญญารชุนคุณเป็นนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคุณต้องการสนับสนุนให้ประชาธิปัตย์เนี่ยมามีอำนาจโดยไม่ผ่านการเลือกตั้งใช่หรือเปล่า คุณก็เป็นนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะคุณเป็นนายกมาจากรสชนะมาจากสมัยสุจินดาคาประยูร และหลังจากประชาชนเนี่ยลุกฮือขึ้นโค่นสุจินดาเนี่ยคุณก็เป็นนายกมาจาก อาทิตย์อุไรรัตน์อีกอยู่ๆก็ไปฉวยมา เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยสงสัยนะว่าเจตนาจริงๆของคุณเนี่ยคุณต้องการสนับสนุนให้พรรคประชาธิปัตย์หรือสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยได้อำนาจโดยไม่ผ่านจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศใช่หรือเปล่าอนันต์ปัญญารชุน ชัดเจนนะฮะและข้อต่อมาผมตั้งข้อสงสัยครับ ในวันนี้เนี่ยม็อบสุเทพมันโรยแรงไปเยอะนะฮะ มันอ่อนแรงไปเยอะมากเลยท่านไปดูสิครับตอนเช้าๆเนี่ยแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ย มีจำนวนคนเนี่ยเหลือประมาณ 200-300 อย่างเก่งก็ประมาณ 500-600 ผมจึงต้องกราบเรียนสรสนะครับว่าท่านต้องจริงใจกับพรกฉุกเฉินนะครับเพราะพรกฉุกเฉินเขียนชัดเจนนะครับว่าห้ามชุมนุมเกิน5คนและห้ามเดินกระบวนสำแดงกำลังด้วยนะครับในเมื่อเขามีคนไม่ถึง200นี่นะครับแล้วทำไมสรสจึงไม่ใช้ตำรวจและเอาโล่กระบองนะเข้าไปรวบตัวไอ้พวกนี้เนี่ยไปสถานที่กักกันต่างๆได้ทำไมไม่ทำฮะสรส คุณจะมาอ้างบอกว่าไม่ต้องการความรุนแรงมันไม่เห็นต้องรุนแรงอะไรเลยเขาเหลือ 500-600 คนเท่านั้นเองจริงๆบางเวทีเหลือ 200-300 คนส่วนสุเทพมันก็อยู่ตามโรงแรมใหญ่ๆอ่ะนะฮะสุเทพนี่มันอาจจะมีปืนมีมือปืนเนี่ยเราก็ว่าไปตามขั้นตอนสิครับเพราะขั้นตอนตามสากลมีอย่างเช่นใช้กระบอกเสียงนะคือใช้โทรโข่งหรือใช้ไมโครโฟนหรือใช้เครื่องเสียงดังๆก็ได้บอกให้สุเทพออกมามอบตัวแล้วบอกให้ทหารนอกแถวผมเชื่อของผมเองนะครับว่าไอ้กาดที่รอบๆตัวในสุเทพทั้งหมดเนี่ยเป็นทหารนอกแถวทั้งหมดผมดูแต่ละคนเนี่ยโหมันหน้าตาท่าทางไม่ต่างอะไรกับทหารนอกแถวเลยก็บอกให้ทหารนอกแถวเนี่ยมามอบตัวสิครับ แล้วก็บอกให้เขาวางอาวุธครับและหากว่าเราก็เดินหน้าเข้าไปเลยหากว่าทหารนอกแถวชักปืนยิงเนี่ยโดยกฎหมายเนี่ยตำรวจสามารถป้องกันตัวเองได้ครับสรสครับ ไปกลัวมันทำไมอ่ะ แล้วหน่วยอรินทราชเนี่ยนะฮะ26เนี่ยฝึกมาอย่างดีเลยในการปฏิบัติภารกิจในเมืองในการที่ไปล็อกคอไอ้พวกปฏิบัติอย่างเงี้ยไอ้พวกที่มีหน่วยกองกำลังอาวุธในเมืองอย่างเงี้ยนะอรินทราชก็มีผมไม่ต้องการที่สนับสนุนให้เกิดความรุนแรงนะแต่ผมบอกว่าให้ใช้มาตรการต่างๆประกาศซะก่อนเพราะฉะนั้นสรสถึงเวลาแล้วนะครับที่สรสเนี่ยจะเข้าจับกลุ่มไอ้พวกสุเทพเทือกสุบรรณอย่างสงบและสันติเสียทีนะครับไม่ใช่ปล่อยให้มันบ้าเลือดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอนันต์ครับถ้าคุณต้องการให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองทำอย่างที่ประธานธิดาว่ามาก็คือเดินไปคุยกับสุเทพเทือกสุบรรณให้สุเทพกลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะประเทศไทยมันจะได้เจริญรุ่งเรืองเสียทีครับอย่ามาชุมนุมกันอยู่อย่างนี้เลยและชาวนาก็จะได้ตังค์ด้วยนะฮะ ที่ผมกราบเรียนก็คือว่าในขณะนี้เนี่ยการชุมนุมของสุเทพอ่อนแรงไปตามลำดับเพราะฉะนั้นจึงปรากฏตัวช่วยออกมาตามลำดับ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะว่าจะมีตัวช่วยในวันนี้พออนันต์ปัญญาชนออกมานี่ผมเชื่อเลย ตัวช่วยแรกเนี่ยก็คือไอ้ทหารแก่9คนไอ้นักวิชาการ3คนและไอ้นักสื่อสารมวลชนอีก1คนมั้งตัวช่วยนั่นแหละและไอ้พวกทหารแก่เนี่ยจะตายอยู่แล้วยังมาชุมนุมกัน <laughs> ยังมาประชุมอีก ผมได้บอกแล้วคุณเตรียมตัวตายอย่างมีสติดีกว่าไอ้นี่มาเรียกร้องให้มีการรัฐประหารเนี่ยเรียกร้องให้มีตุลาการภิวัตน์เรียกร้องให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองเนี่ยเพื่อจะทำให้รัฐาธิปัตย์อยู่ในมือของสุเทพหรืออยู่ในมือของรัฐบาลคนกลางหรืออยู่ในมือรัฐบาลม.7 หรืออยู่ในรัฐบาลพระราชทานอันนี้เป็นตัวช่วยของสุเทพชัดๆเลยใช่หรือเปล่า ดูสิ กลายเป็นขี้ข้าบริวารของสุเทพได้ยังไงหัวงอกจนป่านนี้กลายเป็นขี้ข้าบริวารของสุเทพเนี่ย และที่ไม่น่าเชื่อเลยนะหม่อมอุ๋ยครับที่จริงท่านเนี่ยก็มีคุณูปการต่อบ้านเมืองเยอะนะสถานภาพโดยส่วนตัวท่านก็สูงนะและท่านมาพูดเนี่ย3ข้อแรกที่ท่านพูดเนี่ยมันฟังไม่ขึ้นเลยที่บอกรัฐบาลช่วยชาวนาไม่ได้มันไม่จริงฮะมันเกิดขึ้นเนื่องจากกบฏสุเทพมีไปกดดันธนาคารต่างๆแล้วกกตเนี่ยซื้อเวลาอย่างวันนี้เนี่ยกกตก็ถ่วงเวลาอีกแล้วนะครับรัฐบาลเนี่ยนะฮะโดยท่านนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลเสนอออกมาชัดเจนเลยนะครับว่าจะขออนุญาตใช้งบกลาง 1,200 ล้านเพื่อไปชำระดอกเบี้ยนะฮะกับการจำนำใบประทวนกกตสมชัยเนี่ยนะฮะมาพูดซะต้องใช้เวลาประมาณ20วันเนี่ยบอกหนึ่งต้องไปประชุมครม.ประชุมครม.เสร็จเนี่ยต้องเอามติครม.ไปยื่นต่อสารบัญของเขาสารบัญต้องตรวจเรื่องก่อนนะนี่มติครม.นะคุณให้สารบัญตรวจเรื่องอะสารบัญตรวจเรื่องผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งครม.อาทิตย์หนึ่งสารบัญตรวจเรื่องอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยยื่นไปให้พวกเขานะแล้วพวกเขาจะพิจารณารวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยสมชายบอกว่ากว่าเขาจะอนุมัติเนี่ยตั้ง20วันแปลว่าคุณจงใจเจตนาในการที่จะสร้างความเดือดร้อนให้ชาวนาใช่หรือเปล่าสมชาย เพราะฉะนั้นเนี่ยหม่อมอุ๋ยเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะทำตัวมาเป็นตัวช่วยของสุเทพเทือกสุบรรณมาวันนี้อีกแล้ว คุณอนันต์ปัญญารชุนครับคุณออกมาพูดในจังหวะนี้ทำไมครับทำไมจังหวะก่อนๆคุณไม่มาพูดอ่ะ ผมก็เลยสงสัยว่าคุณอนันต์ปัญญารชุนคุณลดตัวต่ำต้อยลงไปเป็นขี้ข้าบริวารของสุเทพเทือกสุบรรณตั้งแต่เมื่อไหร่อนันต์ปัญญารชุน ไม่น่าเชื่อจริงๆเลยนะไม่น่าเชื่อเลย นะถึงแม้คุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะแต่คุณก็ไม่ควรจะลดตัวต่ำต้อยลงมาจนถึงขนาดไปเป็นขี้ข้าบริวารรับใช้ในสุเทพเทือกสุบรรณใช่หรือเปล่า อ้าวผมจะดักหน้าไว้นะจะจริงหรือจะเท็จผมไม่ทราบเพราะปกติเขาจะมีตัวช่วยไม่กี่ตัวหรอกผมจะดักหน้าไว้ผมจะรอดูว่าเมื่อไรหมอประเวศวสีจะออกมาทำตัวเป็นตัวช่วยให้สุเทพเทือกสุบรรณอีกคนหนึ่งครับ ผมจะดูหมอประเวศนะฮะว่าคุณจะออกมาเมื่อไหร่เพราะครั้งที่แล้วนี่นะฮะจ่ายักษ์จำได้ไหมฮะ จ่ายักษ์จำได้ไหมคาร์บอมเนี่ยแล้วจ่ายักษ์นี่บอกว่ามีการวางแผนรัฐประหารล่วงหน้าและไอ้หน้าแหลมฟันดำบอกไอ้จ่ายักษ์นี่เป็นจ่าบ้องจำได้หรือเปล่าฮะเป็นคาร์บองวันนั้นคุณหมอประเวศเขียนบทความครับคุณหมอประเวศฮะถ้าผมพูดไม่ถูกคุณออกมาโต้นะฮะเพราะผมได้อ่านครับคุณเขียนบทความไว้ความหมายที่สำคัญก็คือว่าถ้าจะฆ่าทักษิณขอให้ฆ่าทักษิณเพียงคนเดียวอย่าไปฆ่าคนอื่นด้วยคุณหมอประเวศคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงใจคอคุณทำด้วยอะไรครับ และข้อต่อมาเนี่ยผมได้อ่านด้วยตัวของผมเองผมจึงโอ้โหไม่น่าเชื่อคุณหมอประเวศบอกไว้ตอนที่นะฮะพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับชุมนุม169วันแล้วมีการปราศัยด่ารัฐบาลสมัครด่ารัฐบาลสมชายด่านายกทักษิณนะครับคุณหมอประเวศเขียนไว้เลยชมเชยบอกว่ามหาลัยทุกแห่งในประเทศไทยควรจะต้องเอานักศึกษาวิชารัฐศาสตร์ไปฟังเจ๊กลิ้มมันปราศัยครับคุณหมอประเวศคุณเขียนอย่างนี้ได้ยังไงคุณเป็นขี้ข้าบริวารของเจ๊กลิ้มใช่หรือเปล่า ผมสงสัยจริงๆไปเขียนอย่างเงี้ยเพราะสิ่งที่เจ๊กลิ้มพูดเนี่ยมีแต่เรื่องโกหกวันนี้ผมจึงรอดูนะฮะว่าคุณหมอประเวศคุณจะออกมาเป็นบทบาทนะเป็นตัวช่วยให้ กบฏสุเทพเมื่อไหร่เพราะว่าผมเห็นแล้วครับเห็นใครฮะเห็นหมอพลเดช ปิ่นประทีปนะออกมาทำตัวเป็นตัวช่วยให้สุเทพเทือกสุบรรณไปแล้วครับพลเดชเนี่ยอย่าลืมนะฮะเป็นขี้ข้าของรัฐบาลรัฐประหารสุรยุทธ์จุลานนท์ครับ ไปเป็นรัฐมนตรีเขาครับและในวันนี้เวลาพลเดชไปพูดเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยผมถามบรรดาพวกที่ไปสนับสนุนสุเทพเทือกสุบรรณพูดให้มันชัดสิครับว่าคุณไม่ต้องการประชาธิปไตย อย่าสวมเสื้อจอมปลอมสิครับว่าตัวเองต้องการประชาธิปไตยเพราะพวกนี้พูดตรงกันหมดนะพลเดชก็พูดตรงกันพลเดชพูดบอกว่าต้องการ3อย่างก่อนพลเดชบอกว่าต้องการรัฐาธิปัตย์เอาคุณจะได้รัฐาธิปัตย์ยังไงถ้าคุณไม่มีการเลือกตั้งจากประชาชนทั่วทั้งประเทศใช่หรือเปล่า รัฐาธิปัตย์มีทางมาทางเดียวก็คือว่าต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศใช่ไหมครับ ไอ้เนี่ยพลเดชเนี่ยบอกต้องการรัฐาธิปัตย์ในมือเขานะต้องการรัฐบาลประชาชนแบบเดียวกับที่สุเทพเทือกสุบรรณเขาต้องการและต้องการ รัฐสภาประชาชนแบบเดียวกับสุเทพเทือกสุบรรณต้องการนี่มันชี้ชัดเลยว่าหมอพลเดชทำตัวเป็นขี้ข้าสมุนบริวารของสุเทพเทือกสุบรรณไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับอย่าไปหลงคำที่นายสุเทพเทือกสุบรรณพูดถึงเรื่องปฏิรูปประเทศ5อย่าง ข้อแรกเนี่ยในสมัยคุณเป็นรองนายกนะ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกเนี่ยคุณใช้งบประมาณไปประมาณนะฮะประมาณ 1,300 ล้านโดยมีอนันต์ปัญญารชุนเนี่ยเป็นคณะกรรมการปฏิรูปการเมืองนะปฏิรูปประเทศ1ชุดและมีหมอประเวศเนี่ยนะครับเป็นสมัชชาปฏิรูปประเทศขึ้นมาอีกชุดหนึ่งต่างคนต่างสรุปเป็นหนังสือเนี่ยเริ่มเลยนะฮะ4-5 ศอก1ศอก1 4-5 เล่มเนี่ย สุดท้ายทำไมรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทำไมสุเทพเทือกสุบรรณจึงไม่เอาข้อเสนอของอนันต์ปัญญารชุนและประเวศวสีมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองครับ คุณผลาญเงินไปตั้ง 1,300 ล้านนะครับนี่ข้อที่หนึ่งนะไหนคุณบอกว่าคุณจะปฏิรูปไงตอนนั้นเนี่ยมันมีอยู่แล้วอ่ะสองชุดเนี่ยเขาไปสรุปออกมาข้อที่สองเนี่ยท่านครับรัฐบาลชวนหลีกภัย เป็นคนประกาศนโยบายให้มีการเลือกตั้งผู้ราชการจังหวัด5จังหวัดใน8ปีที่เหมาะสมบอกไว้ชัดนะตอนที่ชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการประกาศนโยบายในรัฐสภาข้อที่8เอ้าในชวนนี่ประกาศแล้วแล้วทำไมสมัยในชวนไม่ทำอ่ะและสุเทพมาเรียกตอนนี้ทำไม มันแสดงความไม่จริงใจแสดงความโกหกไงแสดงความไม่จริงใจไม่จริงใจและโกหกไงและสุเทพเทือกสุบรรณคุณเป็นประธานกรรมการตำรวจนะในสมัยที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกเนี่ยคุณมีเวลา2 ปีกว่าแล้วทำไมคุณไม่ปฏิรูปตำรวจในสมัยคุณเป็นประธานกรรมการตำรวจครับสุเทพเทือกสุบรรณ แปลว่าคุณโกหกใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยออกมากันใหญ่เลยและผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีตัวช่วยของนายสุเทพเนี่ยออกมากันอีกหลายตัวนะครับแต่พี่น้องครับขณะนี้ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องชาวนา แล้วก็ปัญหาเรื่องการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเฉพาะหน้าเร่งด่วนที่สุดผมอยากให้พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศเนี่ยช่วยกันนะฮะผลักดันให้แก้ปัญหา2ประการนี้ให้ได้ที่จริงแก้ไม่ยาก ในวันนี้เนี่ยสมาคมโรงสีข้าวเขาตอบตกลงกับรัฐบาลแล้วนะครับว่ายินดีรับการจำนำใบประทวนแล้วก็ให้ 50% นะครับสมมุติใบละ100,000 บาทใบนี้100,000 บาทก็ให้เงินไปเลย 50,000 บาทและรัฐบาลขณะนี้เตรียมเงินสดที่จะมาสำรองจ่ายดอกเบี้ยสำหรับใบประทวนในนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกกต.ผมกราบเรียนกกต.นะครับถ้าคุณจริงใจต่อประเทศจริงใจต่อชาวนาถ้าคุณไม่เป็นขี้ข้าบริวารของสุเทพเทือกสุบรรณกรุณาอนุญาตให้รัฐบาลสามารถดำเนินการโดยเร็วที่สุดครับกกต.ครับ ข้อที่2ก็คือกกต.สามารถประกาศ นะครับไอ้28 เขตเนี่ยที่ไม่มีผู้สมัคร ผมกราบเรียนนะครับว่า เอกสารเนี่ยนะฮะของหลายพรรคการเมืองและผู้สมัครใน28 เขตมันมีครบอยู่บนโต๊ะกกต.แล้วครับมีครบอยู่แล้วกกต.เพียงแต่หยิบขึ้นมาตรวจดูความสมบูรณ์ถูกต้องตามกฎหมายของเอกสารดังกล่าวและเมื่อสมบูรณ์ถูกต้องเนี่ยกกต.ก็ออกประกาศหรือระเบียบรับรองว่าเอกสารที่ยื่นมาทั้งหมดถูกต้องแค่นี้มันก็จะมีคนสมัครครบ 28 เขตอย่างที่กกต.พูดแล้วโดยไม่ต้องออกพระราชกฤษฎีกาใบใหม่แม้แต่น้อยครับพี่น้องครับ อยู่ที่กกต.นะครับ แล้วข้อต่อมาก็คือว่าไอ้เรื่องวันเลือกตั้งนี่นะฮะเรื่องวันเลือกตั้งเนี่ย เป็นอำนาจเป็นหน้าที่กกต.สามารถที่จะประกาศวันเลือกตั้งได้ครับอย่างเช่นวันเลือกตั้งล่วงหน้า 26 มกราที่ไม่ครบนี่นะฮะกกต.สามารถดำเนินการได้เลยโดยไม่จำเป็นต้องไปออกพระราชกฤษฎีกาใหม่ แล้วเมื่อวันที่ 2 กุมภานะครับซึ่งมี 8 จังหวัดเนี่ยนะฮะแล้วก็กรุงเทพอีกจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะครับยังไม่สามารถเลือกตั้งได้กกต.ก็สามารถประกาศวันลงคะแนนใหม่ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีพระราชกฤษฎีกาดังนั้นพี่น้องครับในวันนี้ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับระบอบประชาธิปไตยผมได้กราบเรียนกกต.แล้วนะถ้าหากระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยมีอันเป็นไปผมตำหนิกกต.เป็นคนที่หนึ่งเลยครับ คุณต้องรับผิดชอบ นะครับคุณต้องรับผิดชอบแล้วข้อ2ก็คือผมจะตำหนิสรสนะ ถ้าคุณไม่ลงมืออะไรเนี่ยเพราะคุณประกาศพรกฉุกเฉินแล้วเนี่ยไม่เห็นคุณทำอะไรเลยคุณอ้างบอกว่าไม่ต้องการความรุนแรงต้องการจับพวกเขาอย่างระมุนระม่อมผมกราบเรียนด้วยความเคารพนะนอกจากสุเทพคนเดียวนะคนอื่นเนี่ยคุณตามเขาสิครับถาวรเสนเนียมสาธิตวงศ์หนองเตยนะวิทยาแก้วพาราไดตามไปสิครับตามไปพอสบโอกาสเหมาะคุณก็แสดงตัวแล้วขอควบคุมตัวแล้วไปขังไว้ที่ ตชด.คลอง5ก็ได้หรือไปที่ผมเคยโดนแล้วก็ได้นะฮะก็คือที่ประจวบคีรีขันธ์ก็ได้ ผมจึงกราบเรียนสรส.ให้รีบดำเนินการจับไอ้ผู้นำนอกจากสุเทพเทือกสุบรรณโดยเร็วที่สุดด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ